8 อาหารห้ามใส่บาตร ห้ามถวายพระ บาปหนา ไม่ได้บุญ อยากได้บุญต้องรู้ไว้ อาหารห้ามใส่บาตร ชาวพุทธทุกคนต้องรู้ไว้ อาหารอะไรที่ห้ามมาใส่บาตรเด็ดขาด เพราะผิดกฎ ไม่ได้บุญ แถมได้บาปแบบไม่ตั้งใจ สายบุญทั้งหลายต้องรู้ไว้ มีอะไรบ้าง ต้องมาดูพร้อมกันเลยครับ อาหารห้ามใส่บาตรมีอะไรบ้าง 1. เนื้อต้องห้าม แน่นอนว่า พระภิกษุสามเณรฉันเนื้อได้ไม่ผิดหลักพระธรรมวินัย แต่ว่าการบัญญัติไว้ชัดเจนว่า มีเนื้อ10 ชนิด ที่ห้ามญาติโยมนำมาถวายใส่บาตรหรือถวายพระเด็ดขาด ซึ่งมีทั้งหมด10 ชนิด คือเนื้อมนุษย์ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อสุนัข เนื้องู เนื้อราชสีห์หรือสิงโต เนื้อเสือโคร่ง เสือเหลือง เสือดาว และเนื้อหมี 2. เนื้อดิบ พวกเมนูเนื้อดิบ ปลาดิบ ซาซิมิ ก้อย ลาบเนื้อกึ่งสุกกึ่งดิบ หรือดิบล้วนๆ ผสมเลือด นั่นควรงดถวายพระ เพราะว่าไม่เหมาะสม ซึ่งวิธีการแก้ง่ายๆ คือควรนำไปทำให้สุกก่อน แล้วค่อยไปนำถวายพระได้ 3. ผลไม้ที่มีเมล็ด หลายคนต้องไม่ทราบแน่นอนว่า ผลไม้หรือพืชที่มีเมล็ดนั้น ห้ามนำใส่บาตรและถวายพระนะครับ เพราะว่าเมล็ดนั้นยังสามารถที่จะกำเนิดชีวิตได้อยู่ทำให้พระต้องอาบัติ แต่ถ้าต้องการที่จะถวาย ควรที่จะกวาน ปอก แคะเมล็ดออก หรือหั่นเป็นชิ้นๆ แบบพร้อมฉันได้เลย จะเหมาะสมที่สุดครับ 4. ข้าวสารอาหารแห้ง ตรงนี้หลายคนอาจจะอ้าว ก็เห็นเขาถวายกันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วทำไมห้ามล่ะครับเนี่ย ซึ่งข้อห้ามทั้งหมดนั้นมีเหตุผลอยู่นะครับ ก็คือตามพระวินัยได้ระบุไว้ว่า พระนั้นไม่สามารถเข้าครัวปรุงอาหาร หรือทำอาหารเองได้ อาหารที่ถวายจึงเป็นอาหารที่ไม่ควรเก็บไว้นาน สามารถฉันได้ทันที ซึ่งหากต้องการถวายจริงๆ แนะนำให้ถวายกับวัด เพื่อเก็บเข้าโรงทานจะเหมาะสมกว่าครับ 5. บะหมี่ โจ๊ก อาหารกึ่งสำเร็จรูป เหตุผลคล้ายกับข้อด้านบนนะครับ คือพระไม่ควรปรุงอาหารฉันเอง และนอกจากนี้ อาหารกึ่งสำเร็จรูปเหล่านี้ เต็มไปด้วยแป้ง และผงปรุงรสอย่างโซเดียม ที่เกินปริมาณที่ควรได้รับต่อวัน ซึ่งทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพต่างๆมากมาย เช่นโรคความดันโลหิตสูง 6. เครื่องดื่มบางชนิด เราสามารถถวายใส่บาตรเครื่องดื่มให้พระได้ครับ แต่ควรระวังเครื่องดื่มบางชนิด ควรจะระวังในการถวาย เพราะพระพุทธเจ้าได้อนุญาตและห้ามฉันในยามวิกาลไว้ ซึ่งน้ำที่พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้ฉันหลังวิกาล ซึ่งไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างเดียว แต่รวมถึงผู้ที่ถือศีลแปด สามเณร หากฉันเข้าไปจะผิดศีล ข้อวิกาลโภชนา ส่วนพระภิกษุดื่ม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เช่น น้ำผลไม้ เช่นตาล มะพร้าว ผลขนุน ผลสาเก น้ำเต้า ฟักเขียว แตงไทย แตงโม ฟักทอง นมสด นมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ ไมโล โอวัลติน น้ำเหล่านี้ถือเป็นอาหาร ไม่ใช่น้ำปานะ น้ำที่มาจากธัญพืช เช่น ข้าวฟ่าง ข้าวสาลี ข้าวเปลือก ข้าวมาน ลูกเดือย ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วแดง กระทิงแดง ลิโพ เป๊ปซี่ ชาและกาแฟ ศีลแปดดื่มไม่ได้ เครื่องดื่มที่มีเนื้อหยาบเนื้อปน เช่น เฉาก๊วย เครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูป 7. ขนมหวาน พวกขนมหวานไทยทั้งหลาย ที่คนมักจะนำไปถวายพระหรือใส่บาตรกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง แกงบวช กะทิทุเรียน ข้าวเหนียวมูน ในที่นี้รวมถึงข้าวจำพวกแกงกะทิ อย่างแกงเขียวหวาน แกงเผ็ด พะแนงต่างๆ ซึ่งเรารู้กันดีว่า เต็มไปด้วยกะทิข้นๆ ที่แน่นอนว่าอร่อยปาก แต่กินบ่อยๆ ลำบากสุขภาพแน่นอน เพราะเต็มไปด้วยไขมันที่ทานเข้าไปมากๆ เสี่ยงต่อโรคอ้วน ความดัน ไขมันในเลือด เพราะว่าพระภิกษุทั้งหลายนั้น ไม่ได้มีกิจกรรมที่เผาผลาญมาก แถมในวัดก็ไม่ได้มีฟิตเนสให้ออกกำลังกายกัน แนะนำให้ถวายอาหารที่ดี มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการถวายแกงกะทิ หรือหากอยากถวาย แนะนำให้ใช้กะทิแบบไร้ไขมัน หรือใช้นมไขมันต่ำแทนจะดีกว่า 8. เงิน ข้อนี้หลายคนคงต้องร้องอ้าว เพราะใครก็ถวายกันทั่วบ้านทั่วเมือง เราจึงชอบบอกว่า เงินนั้นห้ามใส่บาตรในทุกกรณี และไม่ควรนำใส่ซองถวายพระโดยตรง เพราะจะทำให้พระต้องอาบัติได้ ดังนั้นในการถวายปัจจัย ควรนำใส่ซองถวายกับทางวัดโดยตรง หรือหยอดตู้บริจาค